พี่น้องเรียกนี่ล่ะ
อืม
โอ้ย กลับขึ้นนี่ที
ยอดใหญ่คักเลย
เนาะ
อืมเปิดเปิดลงครับ โอ้ยยอดผักหนามใหญ่ก่อนเก็บไป ยอดคือยอดใหญ่คักเลย ถอดขึ้นทั้งๆเลย เออ อืม อืมยอดตรงนี้
อืมเนาะ อืม
สามยอดเก็บไปกำหนึ่งเลย
โอ้ยเกิดในเหงาใหม่ หลังงานเลย โอ้ย นะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สามจ้ะพี่น้องเมษโอ้เมษากำลังกำลังสิว่าเมษา พฤษภาคมหกเจ็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้เขาปลาเด้อพี่น้องเขาปลาคือเก่าแต่ว่ามาปลาอัน ปลาอีหลอกพี่น้อง
ปลาไฟไหมเนาะ
ปลาไฟไหมปลาอีหลอก
เกิดแล้วละ
สิมาหาอีหลอกบาดนี้ พวกนี้พี่น้อง มาบาดนี้เขียวอุ้มทุ่มเลยบาดนี้
ฝนตกเนาะต้นไม้ก็เกิด เป็นเขียวอยู่บ้าน
ตกแต่หลายมื้อแล้วคือเบี้ยมึงส่ง
ไปย่างเบิ่งใหญ่
ดึงแห้งๆเลย ไป มาลุ้นมาส้มมองพี่น้องว่าเฮาสิ ได้บ่เนาะ
แมน
สิมานบ่เพราะว่าคนก็มาหากินหาอยากหลายเด้อีหลอกก็ได้เนาะ
เขากับ แมน
คนมาหาลกอยู่ไปสิยังบ่สิเหลือบ่
ฝนตกมากก็เขียวสะอุ่ม ต้นอีเอื้องกำลังเกิดบาน เกิดในพระลานหิน โอ้เพิ่นนี่เกิดเป็นเงาเป็นกอ ต้นอีเอื้องพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นปลูกไว้อร่อย ธรรมศาสตร์ ผลใหญ่ก่อนยางวีวีเลยบาด
บอกอันพี่น้องเนี่ยอัน ว่ามาสิเบิ่งอีหลายก็บ่ได้ไปเนาะ เกิดแล้วบ่อีหลาย
อีไล่ว่าท่านเกิดดอก แถว
อีหลายแบบ
ทางบ้านเฮาพุ่น
อีหลายเกิดในหินนะ เป็นนานอยู่นะ
มื้อนี้มาแถว แก่งปากสางเนาะยายเนาะ มาหาเลาะเบิ่งอีหลอกอีลาย กับยายก่อน ไปถ้ารุ่นน้ำกันอีกพี่น้อง
ลำแหละพี่น้อง นี่ โอ้ยเกิดในเหงาใหม่ ลำงานเลย โอ้ย นะ นี่ลำนึงพี่น้อง โอ้ยหลังงามปะเนี่ย ที่หลอกก็เริ่มให้ ให้อยากพี่น้องดินแห้ง ตกได้หลายมือแล้วคือฝน วันนี้ว่าฝนเขาเขาว่าฝนสิตกเด้อมื้อนี้พี่น้อง สี่โมง ข่าวเขาว่า ไอ้สิ ตกเถิด เหลืองเลย พี่หลอกแหลงแกงหวานดีต่อ พี่หลอกว่าถือฝน อีหลายก็บ่ได้ไปเบิ่งพี่น้อง หมองเฮียก่อนไปเอาเป็นนานน่ะ บ่ได้แวะเบิ่งเมื่อยแห้งหวาน ว่าสิแวะเบิ่ง เมื่อยหิวน้ำแห้งหวานนี่ ได้เฮ็ดแล้วก็เมื่อเลย เห็นอยู่บ่พ่อใหญ่ขอน นี่มีห่างๆมันพอหมองมันบ่ ตาไฟไหมครับพี่น้อง มากินห้าอย่าง ก็ไผ่ก็เริ่มปงเริ่มยังแล้ว เริ่มใบเขียวใบยังอ่ะ เอาเป็นงานจ้ะ ลองเอาพยากรณ์
อืมเดี๋ยวกู อืม เออถอดไปไปเรื่องไข่
เริ่มบรรยากาศ เริ่มล่มมาเลยพี่น้องเสาร์บ่ล่มเนาะ เสาร์ตื่นขึ้นมามันสิมันสิล่มนะวันนี้
โอ้ยเรือก่อนเพราะว่าสิบโมง
สามโมงกว่า เริ่มล่มมาละ อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง
ยางน้ำหนาผายางน้ำสาย
ยางน้ำจ่าหน้าผาเด้อนี่พี่น้องพุ่นนะ พุ่น หลังผู้นี่บ่นี่หอดได้นี่
มาพี่น้องมาเลาะหาข้าวหาเลาะปลาเลาะเขา เลาะปลาเลาะเขา
เขาว่า เบิ่งหาเบิ่งว่าฝนสิตกแท้บ่
เลาะพยากรณ์พยากรณ์
โอ้ยทางสั่นทางนี่พี่น้องนี่
บรรยากาศ ยังลมบ่เรา
เสียงลมที่แรงอูอูอู
หาน้ำใจ
ลมพัดเย็นสบายแฮง
ตามใต้ตามเขา เอาไปแดกเอาพ่อรออยู่
เริ่มหายากเลยพี่น้อง ดินมันแห้งแห้งมันบก บปง ดินแห้งแห้ง ตกไปหลายมือแล้วล่ะดิ มันแดดแห้งดินก็แห้งไวมัน ได้พอแกงมันเนาะพี่น้องเลย หายาก ที่หลอกก็ได้มาขึ้นแตกๆอีกพี่น้อง ช่วงนึงหาง่ายอยู่ ที่กายนี่จังไรค่ะฝนมันมาเรื่อย เปลี่ยนแผนหมันพี่น้อง ไปหาผักนี่ในอีกกำเดียวนี่ มันบ่มีเนาะ
แม่น
ฝนบ่ตกมันบ่ปงพี่น้อง
มันแห้งมันแรงหลายเนาะ
อืม แห้งแรงแห้งแรงแต่ว่าเปลี่ยนแผนมากินผักน้ำมัน
แต่ก่อนมาเลาะบงผักน้ำบ่
ผมเอามือเปล่าได้พี่น้อง
ปะ มาเลาะเลาะน้ำหวยน้ำหอง บ่ได้แนวหนึ่งเอาแนวหนึ่งละมัน เอาใหญ่เนาะ
อ่อนอยู่เลย
พี่ก็ทั้งพี่ ก็ได้ลวกได้ต้มบ่
เรียนแค้นไหมบ่ <laughs> หากินยากแห้งวะ
แห้งแล้งหาหยังก็ยาก แล้วว่าฝนที่เริ่มตั้งแต่วันที่สามไปจักสิแมนบ่แมนพี่น้องเอ้ย ไก่ป่าลงมาหาเคียกินเนาะ
โอ้มันเสียงยังยังแคบแคบอยู่
ไก่ป่าพี่น้อง
จะมาจ่อฝั่งอยู่ โอ้ยอ่อนอยู่เลย
พี่ไปทางพี่ก่อนเลย
บ่พอได้อันนี้
แต่ก็ว่ามันสิอึดเนาะ เท่าไหร่เก็บได้แกงอยู่
ได้ละ
นี่บ่
คือบ่มีเลย คือมันสิมี
แต่คนมาหา มันก็บ่มี นี่ได้ยอดอันนี้เอาเนี่ย เอาอยู่
ยอดดอกมันบ่
ยอดดอก
อ๋อคือบ่มีฮะ
เขาว่าเก็บบ่ เดี๋ยวบ่ ห้างเป็นแปลนนะ
นี่หอยจอยก็จะฟันอยู่ดิหยอดนึง
เอ๊ะ อืมบอกว่ามันเขา งาม อืม
เนาะ หอยทุ่งหลวงเลย เนาะสิพ่อได้ลวกบ่ติ
อืม
นี่ดิ คือยังบ่มีคือตั้งแต่คิดไว้ไหนเนาะ
ย่างกายเนาะ
ตะกี้โอ้ยว่าแต่เขามาได้ได้สิซ้ำ
อืมโอ้
คุณเอาบ่ได้นี่มันสิ
หมูแก่เนาะ
มันแก่แล้วเนาะ
หมูแก่
ออกมันบานแล้ว โอ้เป็นดอกเริ่มเป็นดอกเป็น งาม เริ่มเป็นดอก
นี่ทางไหน
เป็นดอกปงๆหยอดนี่บัง เป็นดอกแก้ว มันคนเก็บอยู่เลยนี่
เริ่มดอกลายเนาะ มีบ่ทางไหน
อืม บ่ หาคักบ่เห็น นี่หยอดนึง อ่อนๆนะ
นี่เนาะนี่ นี่ดิเอาตัวนี้
เฮ้ย
นี่ นี่ดิ
ไป
นี่
อืมเก๋ บ่เป็นไร บ่ห่างนะ หอดหน่อย ตัวนี้คือปลา ปลาก็ยังอยู่เลยพี่น้อง
เหยียบ
ไป
เหยียบ
โอ้ยไปเหยียบซ้ำตัวนี้ นี่ดิ นี่สองหยอดสามหยอด หยอดนึง ดิ ดูดิ เอาไปกัน
โอ้
ดูได้ยังกัน
ไปอยู่
เขาบอกเอาว่าหนอนหน่อยบ่
เพราะว่า หน่อยๆที่มันแสบ
อือฮึ
นี่ครับมันแสบ
ไปกำหนึ่งเลย
หลายแต่กำมองนี่กำหนึ่งเนาะ นี่บ่ทางนี่เด้นี่เด้
เดี๋ยว วันนี้มาเก็บโดนนี่ได้ของนางก็ได้เนาะ แต่มาเก็บถึงมันบ่ได้บ่ได้เนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้มา ลองมา มามาเก็บอีหลอกแหละบ่ได้ก็เลยหา หาผักน้ำตัวบ่าย พี่น้องเรียกนี่ล่ะ โอ้
โอ้ย
ย กาขึ้นเนี่ยที
หยอดใหญ่คักเลย
โอ้แกงหยอดเดียวก็อิ่มตัวนี้
หยอดงามคักเนาะ
อืมแห้ง ดอกบดยังไงเลยพี่น้อง ไปแกงก็เสียบสินี่ แกงสนามยะหนางนี่ นะ
นี่อีบ่
นี่เนาะ
โอ้ย โอ้ยกดบ่เห็นได้หยอด อุ้ย นี่แต่หยอดงามหมดเนาะ
อืม
น้ำให้กากสากอยู่ผมซื้อผักน้ำคักครับ
น้ำอ่อน
ตอนลุกๆเนาะ
เขาจะเอาถึงมา
โอ้ยมันคือชูงเถอะ มาเอามาเบิ่งเบิ่ง
สูงด้วยหัน อ่อนบ่ยาว อ่ะ มันยาวอยู่แต่มันมันบ่อ่อน
อยากงามเนาะ ก็ได้เก็บอยู่ก็ได้เก็บอยู่พี่น้อง
มันถือเนาะ
อืมคือ ผมมีผู้เก็บมัน
แต่ว่าคนเก็บดวงกับปรุงไหวเด้ เก็บดูแห้งแตกไหว บ่เก็บเต้นบ่แตก ลองนี่นะ กลางกรอบๆเลย
มันกรอบ
อืออ่อนอยู่แฮะ นั่นแหละหนุ่มใหญ่จริง
อืม
ย่างกาย
ย่างกายคืออะไร เพื่อกระเลี้ยวเบิ่งบ่คักเลย เพื่อนอวบๆเลยว่ะ
อ้าคือคักคือแหน่ที หยอดนี่
อุ้ย ฮักโกะ อืม
คุณน่ะ เป็นยังไง
นี่บ่ มีอีกบ่ หาเบิ่งพุ่นเด้ข้างหน้าพุ่น เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ ย่างเลยบนหนามน้ำ ย่างย่าง หนึ่งจ้องหยอดเลย
เออ งามเลย
อู้มันเกาะเลย มาหัว
อืม พอได้เก็บอยู่ เนาะ ผักหนามวะพอได้ลวกได้
นี่พอเขาจะมาเก็บนี่
เออ
ดู ว่าเขาจะมาเก็บบางช่องช่องเหนือเลย นี่หอยเขาจะเก็บ
โอ้เก็บไปดูแน่
บ่สองสองสามหมื่นนี่แหละ
บ่ มีอีกบ่แฟน
บ่
เบิดเนาะแฟนก็ต้องไปลุ้นอีก แต่เรื่องน้อยๆที่บ่
เบิ่งหน่อยสิ ตอนนี้เนาะสิให้เอาเลย เอา
นี่นะครับ มันในข้างในคือบ่เอา ข้างในไม่เอาเนี่ย
ไป นี่ดิ
ใช่ป่ะ โอ้ย นี่ดิบ่เอา นี่
มันก็งามนะ นี่ดิ
โอ้เอา
ไป ไม่ตอง
ไม่ต้องโปกไว้
ปกหยอดนี่ไว้ เนาะ
อืมเปิดเปิดลงนะ ยอดผักหนามนี่แหละก่อนเก็บครับ ยอดคือยอดใหญ่ครับ ถอดขึ้นทั้งเทิงเลย เออ อืม อืมอืม สองสามหยอดเลย
อืม หักเลย มันแข็งเลย
หักทั้งรุมแล้วก็ถอดไปเลย ภาคเครื่อง ยอดตรงนี้
อืมหน่อย โอ้ โห
สามหยอดเกือบจะกำหนึ่งเลย นี่หยอดมันก็คักขึ้นกัน พูด นั่นทั้งหลาย
เดี๋ยวหยอดหนึ่ง
เอาตัวนั้นก่อน
อืม คือว่าเขาจะต้องเย็ดทิ้งมาเถอะ
ไปไป
เอาดิเอาดิไป เนาะ
เกิดแก้มปลาบอนเนาะ
นี่นี่ ว่ามันคือ
มันคือ
คือเบิดแนวนี้
โอ้นี่ เห็นละ
มันมันคือเบิดนี่
เฮ้ยคนว่าท่านเห็นอยู่
เอานี่ดิ
เออโอ้ยพี่น้อง โอ้ยเลี้ยวกาย
หุ่น
เห็นแล้วบ่เห็นหยอดเอานอนนอนลงมั้งจังสินอนนอน
เอามาก่อน ที่มันมีเสียง
เอา เก็ดเบิ่งแอบางเกิน เออ เออ
เดี๋ยวหนึ่ง ก็บอลกับเหี่ยว
ฝนบ่ตก
บอลกับเหี่ยวพวกบอลบ่
โอ้ จักบอลมาจักหยังแล้วมันเหี่ยวเบิดละ ขาดน้ำ
มันบอลอีหยังไง
บอนนั่น ต้นนี้ใหญ่เนี่ยนี่บอนให้หมูแล้ว สมัยแต่ก่อนผู้เฒ่าคนเอาไปต้มให้หมู นี่บ่
มันคือว่าคนบ่มาเก็บเนาะ
โอ้
มันมีเหี่ยวเนาะ นี่ โอ้ยหยอดนี่ คุณน่ะอวบแห้ง หยอดนึง
โอเคขาเนี่ย เออ โอ้ปลาบอน
มันคือเบิดเนาะคนบ่ได้มาเก็บเนาะเขาว่า มันหกเนาะ
เขาว่าปลาบอน
มานี่เอาบอนมันเหี่ยวบ่บาง
แม่น บ่
เอาบอนมันเหี่ยวลง
มันเหี่ยวลงก็เห็นเนาะ
พี่น้องมาสรุป ยอดผักเฮาพี่นะ
แนวหาอยู่หากินมื้อนี้เนาะ
ผักหนามคือคักเด้ยอด อวบคักอวบแน่พี่น้อง
งามคักผักหนามมื้อนี้
นี่ละอีหลอกไปหาอีหลอกมาบ่ได้เนาะ
แม่นตอนแรกว่าหาอีหลอกเนาะ
อีหลอกกำหนึ่งพี่น้องนี่ เปลี่ยนแผนตัวบานนี่มาหามาหาผักหนามนี่ ผักหนามกับมานอยู่นี่พี่น้องพุ่นนะ
โอ้ยงามครับ
อู้ยพออันสอนแฮงเด้อ ที่ละพี่น้องพุ่น นี่ จำนี่ก็ลวกอิ่มนี่ได้นี่ นี่ เพิ่งนี่ละคุณ งามแฮง เอาคลิปนี้ครับ มาหาอีหลอกเปลี่ยนแผนมาหาผักหนาม เก็บบ่ได้พี่น้องเอากระโศกมันอยู่เนาะ
แม่น
กะคลิปนี้ก็สิลาพี่ละน้องกลับบ้านนะจ้ากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณที่หลายจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ